สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ผู้ชมผู้ฟังเข้าสู่ช่อง บ่าวโอ๊ตหนุ่มอุบลครับผม คลิปนี้นะครับผม จะมาเล่าถึง อุปกรณ์ safety ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งมีความสำคัญนะครับ ในการทำงานของเครื่องอัดฟางนะครับ บ่ว่าจะเป็นคูโบต้า KMT New Holland อินเตอร์ เมซี่ เมซี่ 124 120 ป้ายเหลือง ป้ายขาวฝรั่งเศส สกล จอห์นเดียร์ มีทุกรุ่น นั่นก็คือ อุปกรณ์ safety ของ flywheel นะครับ ตัวนี้นะครับ อุปกรณ์ safety ส่วนมากเครื่องอัดฟางนะครับผม มันจะมีอุปกรณ์ safety ตัวแรกหลักๆนะครับ อยู่ flywheel นะครับ ถ้าเป็นภาษา บ้านเฮาก็เอิ้นมูเร่นะครับ แต่ว่าภาษาศัพท์ช่างเขาเอิ้น flywheel นะครับ มันจะอยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับ นี่ซูมครับ นี่ครับ ครับ นี่แหละครับ อุปกรณ์ safety ตัวนี้นะครับผม มันจะซอยในเรื่อง เป็นอุปกรณ์ safe นะครับ ที่ทำให้อุปกรณ์อื่นบ่ได้รับความเสียหายนะครับ บ่ว่าจะเป็น ชุด ขับโซ่ ชุดลำเลียง ชุดเคลียร์นะครับ ขาเคลียร์ ชุดมัดต่างๆนะครับ ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ตัวแรกนะครับ ในการรับแรงกระแทกนะครับ ได้รับแรงอัดนะครับ คือ ตัวนี้มันจะซอยนะครับ เป็นอุปกรณ์ safety ตัวหนึ่งตัวแรกนะครับ อุปกรณ์ safety หลักๆนะครับ อย่างเช่นคูโบต้าก็จะมีอยู่ 3 จุดนะครับ จุดแรกครับ flywheel ครับ จุดที่ 2 นะครับผม เดี๋ยวนะครับ จุดที่ 2 นี่ครับ ขาเคลียร์ในครับ จุดที่ 3 ครับ safety ชุดมัดครับ นี่ชุดมัด นี่ครับ ตัวน้อยๆนี่ครับ ครับผม แล้วผมจะมาเว้าถึงความสำคัญของน็อต safety นะครับ น็อต safety ที่เฮาใช้กันในปัจจุบันนะครับ สำหรับผมนะครับผม มันจะมีอยู่สองตัวนะครับ ผมจะยกตัวอย่างมาครับ ตัวแรก ตัวแรกเป็นของอะไหล่ทั่วไปนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้แข็งแรงทนทานนะครับ ตัวแรก ตัวที่สองครับ ของศูนย์นะ แข็งแรง แข็งแรงแต่เปราะนะครับ คำว่าเปราะหมายถึงหยัง ผมสิมาอธิบายนะครับ แข็งแรงคือหยัง นี่ แข็งแรงคือ 1น็อตตัวนี้มีความแข็ง ช่วยในการกระแทกสูง มีความยืดหยุ่นนะครับบ่หักง่าย เหมือนกันนะครับสองตัวนี้เหมือนกันนะครับเพียงแต่ความยาวสิบ่ซ้ำกันคือผมเรียกมามันจะบ่ซ้ำกันนะครับ บ่ซ้ำกันครับนี่แข็งแรงทนทานนะครับแข็งแรงทนทาน นี่ครับของร้านทั่วไปครับตัวนี้มีมูลค่าอยู่ที่25 บาทครับ นี่25 บาทตัวที่2ครับน็อตเซฟนี่ เซฟนี่ครับเขียนว่าเซฟ ครับ ตัวนี้แข็งแรงแต่เปราะหมายถึงอย่าง 1แข็งแรงแข็งครับแข็งแต่เปราะคือว่าหักง่ายหักง่ายหักง่ายคือจังไดหักง่ายคือหักคือในหน้าที่ครับในจังหวะที่ แรงกระแทกเกินกำหนดก็คือน็อตตัวนี้สิหัก หักครับ ตัวไหนใส่ดีหักแล้ว มีตัวไหนดีกว่ากันพี่น้องจะถามนะครับ ตัวไหนดีสำหรับผมนะครับตัวนี้ดีกว่า คือเกิดแรงสมมุติว่าตั้งไว้ที่สมมุตินะแรงกระแทก25 ปอนด์สมมุตินะครับ ตัวนี้ถ้าเป็น30 ปอนด์ตัวนี้ก็จะหัก ตัวนี้25 ปอนด์30 ปอนด์ขึ้นมาแรงกระแทกนะสมมุตินะครับผมเปรียบเทียบ30 ปอนด์ตัวนี้ยังบ่หักอยู่ครับ ของร้านอะไรทั่วไปยังบ่หัก บานี้ถ้าบ่หักสิเฮ็ดมันสิเป็นหยังส่งผลกับหยังส่งผลให้อุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวไม่มึง อุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับ แตกเสียหายนะครับ เดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมหาอุปกรณ์ตัวนั้นก่อนครับ นี่ครับมา นี่ครับอุปกรณ์ตัวนั้นก็คือนี่ครับ น็อตบูทไฟวินนี่ครับที่ใส่ตัวนี้ นี่ครับตัวนี้ นี่ครับมันจะอยู่หมองนี้ นี่ครับ พี่น้องที่เห็นบ่เดี๋ยวผมสิซูมให้เบิ่งนี่ครับนี่ แตกนี่ครับ แข็งแรง นี่ครับบูทตัวนี้มีมูลค่า450ครับ นะครับ450ครับ สมมุติว่า50 ปอนด์25 ปอนด์นะเพราะว่าผิดโทษทีแล้ว20 ปอนด์มันบ่แตกนี่ มันบ่หักจังได๋ก็บ่หักนี่ครับอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่มันหักก็คือตัวนี้ครับ นี่ครับบูทนะครับ บูทนี่ครับ จากทางกลับกันนะครับอีกตัวหนึ่ง บูท25 ปอนด์นะครับ ถ้าเกิน25ไป น็อตเซฟตี้ตัวนี้ที่แข็งแรงเลยก็หักครับมาเพราะว่ามันเปราะครับของศูนย์นะครับ สรุปแล้วตัวใดดีคือเรียกใส่ของศูนย์นะครับผมเจอมาแล้วครับนี่ครับ คิดว่าของศูนย์หรือของร้านอะไหล่ทั่วไป จั่งใดมันก็คือกัน จั่งใดมันก็ส่ำกันน่ะ ราคาส่ำกัน ซื้อของอันนี้ดีกว่า ขี้คร้านแล่นไปศูนย์ ที่จริงแล้วมันบ่แม่นครับ ตัวนี้แข็งแรงแต่เปราะ ตัวนี้แข็งแรงทนทาน แล้วก็บ่หักง่ายครับ ก็ส่งผลให้นี่ครับ น็อตบูช บูชน้อยๆ ตัวน้อยๆ นี่ครับ นี่ ศูนย์นี่ 450 บาทครับ นี่หักนะครับ หัก มันแตกครับ บ่แม่นว่าหัก หัก มันแตกสึกนะครับ ก็เฮ็ดให้เวลาเฮาสวมเข้าไปบูชนี่ครับ มันร้าวนะครับ บ่แข็งแรงทนทานนะครับ มิฉะนั้นผมก็อยากฝากพี่น้องนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ สำหรับมือใหม่ น็อตนะครับ น็อตที่มีขายนะครับ บ่ว่านอกเหนือจากยี่ห้อคูโบต้านะครับ ยี่ห้อใดยี่ห้ออื่น เขาจะมีน็อตเซฟตี้ บ่ว่าจะเป็น KMT อินเตอร์ แมสซี่ เขาก็จะมีน็อตของเขามาขายนะครับ ของศูนย์ ร้านขายอะไหล่เครื่องอัดฟางนะครับ มันจะแข็งแรงแต่เปราะนะครับผม ก็อยากฝากนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีสาระดีๆ เดี๋ยวผมสิมานำเสนอใหม่นะครับ อันใดเว้าบ่ถูกบ่ควร ผมก็ขอโทษขออภัยครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ